สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่าน ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตนะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกรนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง โรคระบาด covid สิบเก้า นะครับกำลังรุนแรงมากเลยนะครับ ยอดคนติดเชื้อทั่วโลกนะครับ ขึ้นทะลุไปหนึ่งล้าน สามแสนกว่าแล้วนะครับ ทั่วโลก ซึ่งณตอนนี้นะครับ ช่วงเดือนเมษายนนี้ ก็คือ พื้นที่ที่รุนแรงมากที่สุดตอนนี้ก็คืออยู่ที่อเมริกานะครับ อยู่ที่อิตาลีนะครับ สเปนนะครับ ฝรั่งเศส เยอรมนีนะครับ ฝั่งยุโรปนะครับ ส่วนในไทยนะครับ ณ วันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ มีผู้ติดเชื้อ สองพันสามร้อย กว่าคนแล้วนะครับ และมียอดผู้เสียชีวิตเกือบจะ สามสิบ คนแล้วนะครับ ซึ่ง ยอดผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีโรคประจำตัวนะครับ เช่น โรคปอดนะครับ โรคเบาหวาน โรคความดันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแชร์ หลักการปฏิบัติตัวของ ผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วง covid สิบเก้า ระบาดอยู่นะครับ ซึ่งผมไม่ได้คิดเองพูดเองนะครับ ผมได้ไปเจอบทความของ ศูนย์เบาหวานคณะ แพทย์ ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ เขาได้เขียนไว้ว่า หลักการในการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยเบาหวานในช่วง covid สิบเก้า ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ อันดับแรกที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานต้องปฏิบัติตัวนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ต้องกินยา ลดเบาหวานและฉีดอินซูลินตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ถัดไปก็คือ ต้องเช็คปริมาณยาของท่านนะครับ ของเพื่อนๆนะครับ ว่ามีปริมาณเพียงพอหรือเปล่าสำหรับช่วงที่ covid สิบเก้า กำลังระบาดรุนแรงช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหากท่านต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ่อยๆนะครับ อาจจะทำให้ท่านเสี่ยงติดโรค covid สิบเก้า ได้ เพราะฉะนั้นท่านต้องเช็คปริมาณของยาของท่านว่ามีเพียงพอหรือเปล่านะครับ หรือหากน้ำตาลในเลือดของท่านสูงก็ จะทำให้ท่านเสี่ยงในการเสียชีวิตได้หากท่านติดเชื้อ covid สิบเก้า เข้าไปนะครับ ต้องรีบติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านในการสำรองยาไว้นะครับ ถัดไปครับ เพื่อนๆทุกท่านต้อง ควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกายนะครับ ให้เพียง ให้อยู่ในระดับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถึงจะอยู่ในขั้นที่ปลอดภัยนะครับ ถัดไปนะครับ ท่านต้อง ทำการชั่งน้ำหนักเช็คน้ำหนักของตัวเองนะครับ บ่อยๆ ว่ามีการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วหรือเปล่า หากร่างกายของท่าน พบว่ามีการ ลดของน้ำหนักอย่างรวดเร็วนะครับ แสดงว่าท่าน มีปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ ท่านต้องทำการลดปริมาณน้ำตาลในในร่างกายของท่านให้ให้ลงนะครับ ให้ให้ลดลง เช่นการออกกำลังกาย การควบคุมอาหารนะครับ หรือการกินยาเป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะให้ระดับน้ำตาลของท่านนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถึงจะพอ เอ่อ อยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะครับ ถัดไปนะครับ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเวลากินอาหารก็จะไม่ กินอาหารปกติเหมือนคนทั่วไปไม่ได้นะครับ ท่านต้องทำการ สำรองอาหารของผู้ป่วยเบาหวานไว้ให้เพียงพอในช่วงโรคระบาด covid 19 นะครับ เนื่องจากถ้าหากท่าน ทำการเดินทางไปตลาดบ่อยๆนะครับ จะทำให้ท่าน มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดโรค covid 19 ได้ง่ายๆเลยนะครับ ถัดไปนะครับ หากท่านคิดว่าท่านมีโอกาสเสี่ยงที่จะติด covid 19 นะครับ ท่านต้อง เช็คอุณหภูมิร่างกายของท่านเช้ากลางวันเย็นนะครับ หรือเช็คปริมาณ เช็คปริอุณหภูมิร่างกายของท่านนะครับ ให้ให้ บ่อยๆนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในร่างกายของท่านนะครับ ว่ามีความคงที่หรือเปล่านะครับ ถัดไปหากท่านมีอาการไอนะครับ มีอาการหวัดนะครับ เป็นหวัดนะครับ หรือจมูกของท่านไม่ได้กลิ่นนะครับ ปากของท่านเวลากินอาหารแล้วไม่ได้รสชาตินะครับ ต้องรีบติดต่อแพทย์อย่างรวดเร็วทันทีทันใดนะครับ เพราะว่า ท่านอาจจะติดเชื้อ covid 19 เข้าไปแล้วก็ได้นะครับ ถัดไปนะครับ หากท่านอาศัยอยู่ในบ้านหรือที่พักคนเดียวนะครับ ต้อง บอกคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่ไว้ใจได้หรือว่าเพื่อนหรือคนสนิทนะครับ ว่าท่านเป็นโรคเบาหวาน เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือท่านได้ในกรณีที่ฉุกเฉินนะครับ จะได้ติดต่อช่วยเหลือท่านได้ในกรณีที่ฉุกเฉินนะครับ หากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นกับท่าน เขาก็จะได้ช่วยท่านได้อย่างทันท่วงทีนะครับ นี่ก็เป็น ขั้นตอนหรือว่าวิธีการดูแลตัวเองของผู้ป่วยโรคเบาหวานในช่วง โรคระบาด covid 19 กำลังระบาดรุนแรงอยู่ในช่วงนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดนะครับ ออกกำลังกายบ่อยๆ ควบคุมปริมาณน้ำตาลให้ได้นะครับ ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ สมมุติถ้าท่านติดเชื้อไป ท่านก็จะได้รักษา หายได้อย่างรวดเร็วนะครับ หากปริมาณน้ำตาลในเลือดของท่านสูง หากท่านติดเชื้อ covid 19 เข้าไป โอกาสเสี่ยงที่ ท่านจะเสียชีวิตลงก็มีสูงนะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากทุกๆท่านให้มีสติในช่วงนี้นะครับ มีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ สามัคคีกันให้มากๆนะครับ มีความรับผิดชอบกับสังคมและตัวเองให้มากๆนะครับ จะได้อยู่รอดปลอดภัยและพ้นวิกฤตโรคระบาด covid สิบเก้า ไปด้วยกันทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ปฏิบัติตัว ตามที่กระทรวงสาธารณสุข แนะนำนะครับ ตามที่คุณหมอแนะนำ ตามที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะครับ สวมหน้ากากทุกๆครั้งที่ออกจากบ้าน หรือว่าพูดคุยกับผู้คนทิ้งระยะห่าง สองจุดห้า เมตรนะครับ ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่นะครับ หากไม่จำเป็นไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ หากท่านต้องไปทำงานก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา อย่าใช้มือไปจับปากจับจมูกหรือจับตาตัวเองนะครับ เพื่อ ที่จะให้ทุกคนรอดปลอดภัยในช่วง covid สิบเก้า กันทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองทุกๆท่านให้ปลอดภัย มีสติอยู่ตลอดเวลาทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ